สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ รวมข้อมูลของแอดธวัลรัตน์นะคะ งวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะคะ เพื่อนๆก็คงจะเคยเห็นผ่านตามาบ้างแล้วนะคะสำหรับข้อมูล ตามหลักนะคะ สิบ หน่วยบน แล้วก็แต้มรวมนะคะ แล้วก็ข้อมูลล่างนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะมาดูกันที่ สิบ หน่วยบนนะคะ สิบ หน่วยบน สี่ ตัวนะคะ เก้า หนึ่ง สาม สี่ ค่ะ แต้มรวม สิบ หน่วยบนนะคะ ดับแต้ม แปด และแต้ม หนึ่ง นะคะ แต้ม สิบ หน่วยรวมก็จะเป็น ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด เก้า สี่ แปด นะคะ ต่อมานะคะ สิบ หน่วยล่างค่ะ สิบ หน่วยล่าง สี่ ตัว ห้า เก้า ศูนย์ เจ็ด ค่ะ สิบ ล่างนะคะ สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม นะคะ สิบ ล่าง แปด ตัวค่ะ หน่วยล่างนะคะ หน่วยล่าง แปด ตัว ศูนย์ สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด สี่ ค่ะ แต้มรวม สิบ หน่วยล่างนะคะ ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด เก้า สอง สาม เจ็ด ค่ะ ดับแต้ม สี่ และแต้ม หก นะคะ ต่อมานะคะ เด่นล่างปี หกสี่ นะคะ เทียบชนกันระหว่างอาจารย์สองท่านนะคะ เทพหมากรุกนะคะ แล้วก็แอดธวัลรัตน์นะคะ ก็ ชนกันที่ศูนย์นะคะ แล้วก็เจ็ด แล้วก็จับคู่กันนะคะ ก็จะมี ห้าสอง ห้าสี่ เก้าสอง และ เก้าสี่ นะคะ แคปหน้าจอนะคะ อาจจะเป็นข้อมูลใหม่ที่เรายังไม่เคยเห็นยังไม่เคยติดตามนะคะ ก็ดูไว้เผื่อเป็นประโยชน์นะคะ ต่อมานะคะ สิบ หน่วยล่างนะคะของแอดนกนะคะ แล้วก็แอดธวัลรัตน์นะคะ ก็ นำมาจับคู่กันนะคะ ก็จะเด่นที่เจ็ดนะคะ เด่นที่เจ็ดหลักสิบและหลักหน่วยนะคะ แล้วก็ ตัวที่ไม่ชนนะคะ ก็จะมาจับคู่กันสองฝั่งนะคะ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น แปดสามสี่ นะคะ แล้วก็ห้าเก้าศูนย์นะคะ ชนกันก็คือเจ็ดนะคะ ทั้ง ถ้าเจ็ดมานะคะ ก็จะอยู่ทั้งสิบและหน่วยล่างนะคะ ตัวชนนะคะ ตัวชนคือเจ็ดนะคะ แล้วก็ใช้ตัวที่ไม่ชนจับกันนะคะ จับคู่ชุดกันก็จะได้ตามที่เห็นนะคะ มีแปดนะคะ แถวแปด มีห้านะคะ มีแปด มีห้า มีเก้า มีสาม สี่ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือก เอ่อดูชุดไหนนะคะ โอเคนะคะ ต่อมาหลักสิบหน่วยล่างนะคะ ของแอดนกค่ะ ก็จะเป็นหลักสิบ แปดตัวนะคะ แปด สาม สี่ เจ็ด ค่ะ ต่อมานะคะ เลขเด่นล่างระหว่างแอดธวัลรัตน์นะคะ แล้วก็เทพหมากรุกค่ะ ก็จะเป็นคู่เด่นนะคะ แล้วก็ต่างให้เด่นห้านะคะ แล้วก็ตัวรองคือแปดนะคะ คู่ต่างก็จะมี สี่ สอง สี่ เก้า สาม สอง แล้วก็ สาม เก้า นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าห้าเนี่ยจะยังอยู่หรือเปล่านะคะ ระหว่างห้ากับหกตัวไหนจะอยู่นะคะ งวดนี้นะคะสำหรับเลขล่างเนาะ ต่อมานะคะสำหรับ สิบ หน่วยบนปี หกสี่ นะคะ ก็จะใช้ข้อมูลในในชุดนี้นะคะ ก็มีข้อมูลของแอดทวันนะคะ แอด แอดธวัลรัตน์นะคะ แล้วก็เทพหมากรุกนะคะ ขออภัยด้วย อ่า อ่าน อ่านชื่อ ไม่ถูกต้องก็ขออภัยนะคะ ใช้เลขสี่ตัวทั้งสองท่านนะคะ อ่า มา จับคู่ชุดกันนะคะ ที่เป็นเลขไม่ชนเนาะ ก็จะเป็น ฝั่งที่ ของแอดธวัลรัตน์นะคะ ก็จะเป็น เก้า หนึ่ง สาม สี่ นะคะ แล้วก็เทพหมากรุกก็จะเป็น ศูนย์ สอง หก แปด นะคะ ก็ไม่ชนก็จะจับคู่ชุดกันนะคะ แคปหน้าจอนะคะทุกคน ต่อมานะคะสำหรับ สิบ หน่วย สิบ หน่วยบนนะคะ แล้วก็หน่วยบน แล้วก็ สิบ หน่วยบนนะคะ ก็จะ จับคู่ชุดกันนะคะ อันนี้จะเป็นชุดรวมนะคะ ไม่ชนจับคู่นะคะ ก็จะได้ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะคะ แคปหน้าจอนะคะ สิบ หน่วยบนแอดนกนะคะ เจ็ดสามเก้าสี่ นะคะ อันนี้ก็จะแยกให้ดูอีกทีนะคะ จะได้เห็นแบบชัดๆนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นข้อมูลที่ นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เพราะว่า ข้อมูลของอาจารย์ธวัลรัตน์นะคะ ก็คงจะเห็นผ่านตากันมาบ้างแล้วนะคะ ก็ขอ ให้ทุกข้อมูลนะคะที่ นำเสนอก็ให้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ